สวัสดีค่ะทุกคนมีสุขฟาร์มนะคะ อ่าวันนี้เราก็มาเจอกันนะคะวัน วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์วันเสาร์ที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้ <laughs> เจ็ดพฤษภาหรือเปล่านะ เจ็ดพฤษภานะคะ วันนี้จะพามาดูอ๋อ หอยนานะคะทุกคน หอยนานะคะตอนนี้เราก็จะคัดนะคะ ตอนนี้เราก็ผึ่งให้แห้งนะคะ ตอนนี้เราคัดนะคะคัด คัดที่จะเตรียมส่งให้ลูกค้านะคะ จะซื้อไปทานหรือว่า ซื้อไป เลี้ยงก็ได้นะคะ เราก็จะคัดไซส์โตนะคะ ไซส์โตไซส์ลวกจิ้มแล้วก็ไซส์ขุนนะคะออก นี่นะคะทุกคน หอยนานะคะ กินได้หมดทุกส่วนนะคะไม่ต้อง ไม่ต้องเอาตาเอาอะไรออกนะคะทุกคน นะ สำหรับฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์เล็กนะ ท่านไหนนะคะ โทษนะคะท่านไหนสนใจนะที่จะเอาไปขุนเอาไปเลี้ยงนะคะก็สามารถ เอาไซส์เล็กนี้ได้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะคัดตัวที่ ตายออกให้นะคะ นี่นะถ้าจะมีถ้ามีตัวตายนะมันก็จะ เน่าใส่กันนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่จะส่งหอยนะคะคุณก็สามารถผึ่งไว้แบบนี้ได้นะคะแล้วคุณก็ต้องมาคัดนะคะ คัดตัวที่เขาตายนะอย่างนี้นะคะ คือตายนะคะคุณต้องคัดออกนะคะ คุณต้องคัดออกนะคะ แล้วก็เลือกนะเลือกตัวที่ ตัวที่แห้งนะคะ เราต้องคัดเลือกนะคะ แล้วก็แพ็คนะคะต้องให้เขาแห้งสนิทนะคะ ต้องให้เขาแห้งนะคะ ต้องให้เขาแห้งสนิทนะคะทุกคน ต้องให้เขาแห้งนะคะเขาถึงจะ ไม่เปิดปากนะคะเขาถึงจะไม่คลายน้ำนะคะเพราะว่าถ้าเราถ้าเราแพ็คไปถ้าเขาไม่แห้งนะคะเขาจะเกิดการคลายน้ำในกล่องนะคะซึ่งจะทำให้กล่องของเราอ่ะ เสียหายได้นะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรขนส่งนะคะที่ จะส่งสินที่ที่รับส่งสินค้าเราเนี่ยเขาอาจจะแบนเราหรือว่าอาจจะไม่อยากรับสินค้าของเรานะคะเพราะว่ากล่องเราเสียหายน้ำ น้ำมันออกคลายออกจากหอยนะคะ แล้วก็ไปทำให้กล่องเสียหาย แล้วก็เปื้อนไปกับวัสดุอื่นนะคะ พัสดุอื่นๆนะคะ ก็จะทำให้เราอาจจะเสียเครดิตอย่างเงี้ยตัวเล็กนะคะ เพื่อนๆท่านไหน สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ อยากเอาไปลวกจิ้มขายหรือว่าอยากเอาไปเลี้ยงนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าไซส์ไซส์เลี้ยงนะคะ ไซส์ขุนนะคะ แนะนำให้เอาตัวเล็กนะคะ จะได้ปริมาณตัวที่เยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้มันก็ขายอยู่ที่นะคะ จะส่งทั่วประเทศนะคะ ขายอยู่ที่นะคะ เป็นหอยแห้งนะคะ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ไซส์กินนะ ไซส์กินนะคะ ไซส์กิน ไซส์พ่อแม่พันธุ์นะคะ หนึ่งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ท่านไหนสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่ ศูนย์แปดห้า เอ้ย ไม่ใช่สิ จำเบอร์โทรตัวเองผิด ศูนย์แปดสอง นะคะ ห้าสามสี่ สามศูนย์แปดห้า นะคะ ศูนย์แปดสอง ห้าสามสี่ สามศูนย์แปดห้า นะคะ หรือว่า ทักมานะคะที่เพจนะคะ เพจ เพจ Facebook นะคะ มีสุขวักฟาร์มนะคะ จะมีรูปมาดอยู่ที่เป็นหน้าโปรไฟล์นะคะ ใส่เสื้อเหลืองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ ส่งต่อทุกคนนะคะ เดี๋ยวมันก็จะคัดหอยนะคะ คัดหอยแล้วก็ อาจจะเตรียมนะคะ เตรียมเอาไปทำนะคะ หอยนึ่งนะคะ หอยนานึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ